วิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โดยครู Yupadee Karn สวัสดีค่ะนักเรียน เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือสกุลเงินสำคัญที่ใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ เนื่องจากแต่ละประเทศมีความแตกต่างทางทรัพยากร เช่น ประเทศไทยสามารถปลูกข้าวได้มาก และมีคุณภาพดี ประเทศซาอุดิอาระเบียไม่สามารถปลูกข้าวได้ เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย แต่ประเทศซาอุดิอาระเบียมีทรัพยากรน้ำมันมาก ดังนั้นทั้งสองประเทศจึงมีการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน หรือมีการค้าขายระหว่างประเทศ ในการชำระเงินค่าซื้อสินค้าและบริการ นิยมที่จะชำระด้วยเงินสกุลต่างประเทศที่เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ เงินที่ใช้กันอยู่ในแต่ละประเทศ เป็นสิ่งที่มีค่ามาตรฐาน ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย เงินใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน และใช้เป็นหน่วยวัดมูลค่า เช่น วัดมูลค่าของรายได้และค่าใช้จ่าย เป็นหน่วยวัดเงินตราที่แต่ละประเทศกำหนดขึ้น เพื่อใช้ภายในประเทศ เรียกว่า เงินตราในประเทศ ส่วนเงินตราสกุลอื่นที่ไม่ใช่เงินตราที่ใช้อยู่ในประเทศ เรียกว่า เงินตราต่างประเทศ สกุลเงินคือ หน่วยที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนในรูปแบบของเงิน ซึ่งแต่ละประเทศหรือกลุ่มประเทศจะใช้สกุลเงินที่แตกต่างกัน ถ้าอย่างนั้นเราไปทำความรู้จักสกุลเงินที่สำคัญที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศกันเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเริ่มที่ประเทศไทยกันเลยนะคะ ประเทศไทยสกุลเงินคือบาท สกุลเงินประเทศเกาหลีใต้คือวอน สกุลเงินประเทศญี่ปุ่นคือเยน สกุลเงินประเทศจีนคือเหรินหมินปี้หรือหยวน สกุลเงินประเทศมาเลเซียคือริงกิต สกุลเงินประเทศลาวคือกีบ สกุลเงินประเทศอินเดียคือรูปี สกุลเงินประเทศสหรัฐอเมริกา คือ ดอลลาร์สหรัฐ สกุลเงินประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป เช่น ฝรั่งเศส เยอรมนี คือ ยูโร สกุลเงินประเทศสหราชอาณาจักร เช่น อังกฤษ คือ ปอนด์สเตอร์ลิง เราก็ได้เรียนรู้สกุลเงินสำคัญที่ใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศกันไปแล้วนะคะ เด็กๆพอจะจำกันได้ไหมคะว่าสกุลเงินแต่ละประเทศมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้ลองทบทวนดูอีกครั้งนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ